おやおやおや、暇なら暇でもいいけど、
<coughs> กาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมนะ ที่แบ่งหน้าจอในนี้ไม่ต้องสงสัยแล้วพอดีต้องการดวงนะ จากเกนชินมามาใส่เกมนี้ซะ
な
<laughs>
え、面白くない？
ก็
ほら見てて。
ก็คือในวันนี้จะมาชมตู้แอสมินนะ เป็นตู้ เอ่อ จะเรียกว่าความสามารถมันห่วยดีไหมในในในบางที่
私は大人だからね。
ส่วนมากก็เห็นว่าแบบว่ามันเป็น skill ที่แย่ๆ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เออ ผมก็แบบ แล้วไง แล้วก็มัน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 ไม่หนักมึงเลยเหรอ คือคือตู้อะไรมา ผมไม่ค่อยเสียใจอะไรมาก คือแบบ อ่ะไอ้ตู้นี่น้ำมาผมก็สงสัย
お昼だね。ご飯食べた？
เฮ้ย มึงมาทำไม
私とお茶し
ผมเริ่มเอะใจเว้ย แรงหน้าไม่ใช่แรงน้ำกูฮานะ
あなたが困ってるなら
ถึงแรงน้ำผมก็ตัวเดิมอะ
全力
ตัวเดิมผมพร้อมเหมือนเดิมอะเออ อืม ผมก็ตันนะ ตัวน้ำผมเรียบร้อยสามตัวเลยอะ อืม ส่วนแอสมินนะฮะ จะมี skill แบบว่า อ่า มีตัดฮะ มันเอ่อกันเลือดอะการตัดเลือดนะ
一つない空と
การตัดเลือด auto parry causing เอ็ม
満ち た夜
พี link นะฮะ เป็น mana ต่อมาก็เอฟเฟกใส่ได้นะฮะ
詩を
แล้วก็ อ่า เป็นโลส เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ เอ่อ incoming damage ก็คือแบบว่าไม่ตีไม่ล้มอ่ะอืมตีไม่ล้มแล้วก็เพิ่มเลือดให้ตัวเองนะฮะ เราก็จะไปดูกันนะ เป็นสายมีนะ ชื่อว่า เอ่อ Select Selective Teacher นะ น่ารักเลยอ่ะ
行くぞ。
มันจะจบไม่ให้จบครับ
上司の私に何か用かな？
ผมไม่ให้จบครับ <laughs> เย่
おやおやおや、暇なら暇でもいいけど、
เนี่ยฮะ จะเป็นสายมีดเพื่อใครไม่เห็นนะ
一緒に食材を探しに行こうよ。
คือแต่จริงพวกก็ต้องตัดต่อนะ แต่ว่าขี้เกียจตัดต่อนะ
くさいな。
เบื่อ
え、面白
มันใช้เวลานานเกินไป ผมมึงมันใส่ลงในตังแม่นเลยมันซอย นี่ฮะ เป็น teacher แอสมินนะ น่ารักน่ารักฮะ skill ก็แบบ
私は大人
มีอุปกรณ์คือการเรียนมาฮะ แล้วก็มีห้ามตีห้ามล้มด้วยนะฮะ ทำไมทำไมคุณครูแบบ ใส่ชุดแบบ ไม่ดีอะผมรับไม่ได้ ครูต้องที่กระโปรงสั้นนะ ผมรับไม่ได้ครู ครูต้องเป็นเปลี่ยนตามนักเรียนนะฮะ
お昼だね。ご飯食べた？
ถือว่าผมไม่ได้เกลียดนะ เรื่อง skill นะ ผมว่าดีอยู่
私とお茶しない？
แล้วเป็นเอ็ม พี Link ซึ่ง
うん、了解。
แบบว่าเป็น final ด้วยซึ่งโคตรดีเลย
あなたが困ってるならどこに行くも全力で駆けつけるよ。
final ก็แบบเหมือนสามตัวนั่นเลยสามเทพนะ แต่ผมก็ เฉยๆนะ ที่เขาอาจจะแบบ ไอตอนแรกที่ผมนึกอะคือแบบว่าอาจจะแบบว่าไงอะให้เป็นแบบว่าแบบ
ない空と
แบบคล้ายๆโพสนาแต่แบบว่าแบบ มี skill แบบว่าฟันฟันช่วยกันฟันอะประมาณนี้แล้วก็ตุ้ม ไม่ใช่แบบโพสนาแบบนั้นนะแบบจะแล้วก็แอคทานะไม่ไม่ ก็ถือว่าถ้าถ้าได้ก็โอเค แต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะ แต่เราก็เปิดเพื่อกินชินเรียบร้อยเนาะเออ ใครที่อยากได้ อ่าอีกตู้หนึ่ง
同志の私に何か用かな？
คือผมก็แนะนำได้นะเผื่อใครไม่มีตัวละครด้านน้ำ
おやおやおや、
เอาจากนาโต้ก็ก่อนนะนาโต้จะทำว่าตัวไหนดีสุดในตอนนี้
ご飯食べた？
<laughs> โลเนีย โลเนียตัวดีสุดนะฮะตอนนี้ โลเนีย
うん、了解。
โลเนียนะฮะ
あなたが困ってるなら
แนะนำสุดแล้วแต่ใครมีก็โอเคไปนะ
全力で駆け
ซึ่งเราจะเอาเอดมินให้ได้ เราได้แอดมินปุ๊บนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปสุ่ม ไอ ดี ของพี่อลิสของอลิสซันซอสนะฮะใน JP นะผมนะ เดี๋ยวผมก็ลบ MD แล้วก็โหลด JP ซึ่งเพื่ออะไร เพื่อการเอาสู้กาชานะ ช่องเราคือกาชา เราก็ต้องเล่นกาชาให้เต็มที่นะ โอเค กินชิ้นด้วยนะฮะ โอเค ไป
こんな絶景
โอ้ย ตายตาย ไม่โอ้ยดวงว่ะ แย่ว่ะ ตายอ่ะ อ้า อ้า แย่เนาะเกมมันแย่ เออ ใช่ครับ เกมมันแย่ เกมแย่ โอเค ทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมนะ ในรอบที่สองนะผมนะในวันนี้จะมาสุ่มตู้ ตู้แม่อลิสนะ <laughs> ไม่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 เล่นไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นก็อยู่กับตู้เอสมินเช่นเคยครับ จาก ไอ ดี พี่อลิสครับผมนะ ก็ เขาอยากให้ผมสุ่มจัดให้ครับผมนะ เขาอยากได้ ผมก็จัดให้ แต่ถ้าผมไม่ได้ขอโทษ ไอ ดี ผมก็เกลือแล้ว ผมจะทำไงดี ผมกลัวว่าถ้าผมไม่ได้ ผมจะทำอะไรดีกันดีอะ นั่นดิ ผมระแวงมากอะ คือ ไอ ดี ตัวเองแม่งไม่ได้อะเราคือ ไอ ดี พี่นี่จะเหลืออะไรวะ <laughs> ผมต้องไปขอขมาพี่แอดมินแล้วกันนะ เดี๋ยวกูต้องให้กรอะไรพี่แอดมินก่อนหน่อยก็ก็ได้อะ เออเอาดีวะ คุณ อ่า อะไรวะ <laughs> อ่า โอ้ยไม่เอามิ อ่าท่านหนู ท่านหนูสุดน่ารัก คุณครู teacher ผมรักคุณครู นะ นี่พี่ลินนี่ นี่บอกต้องได้สองตัวเนี่ย <laughs> โชว์สองนิ้ว ต้องได้สองตัว <laughs> หน้าตาบองแววมาก คือแบบ คุณครู ขอร้องนะ ขอออกไอดีให้พี่ลิเถอะ ไม่ใช่ของกูก็ได้ไม่เป็นไร นะ ขอร้องเถอะ สาธุ ออกเถอะ ห้าดาวห้าดาวหกดาว เย้กูถักของความเป็นพี่พี่ลิศเสร็จแล้วเว้ย
あの、私、
พูดภาษาอะไรไม่รู้
ユウコって言います。
รู้สึกดีใจแทนพี่ลิศอยู่ พี่ลิศผมทำความสำเร็จให้พี่แล้วนะ มาเถอะนะ อะ
お姉さんの情報が欲しいのかな？
โอ้ โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ยไอ้เวน ไอ้ชั่ววะแดด โอ้ ตายตายตายมีเรื่องขอโทษ เราไม่ได้แอดมิน โอ้ย น้ำตาไหลเลยอะ ไอ ดี เจ พี ก็ไม่ได้เล่นบ่อยไม่ เดี๋ยวลองรออีกคืนนึงก่อน โอ้ยเศร้าแป๊บเอาไงเดี๋ยวเนี่ย เฮ้ยโอ้ยตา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 ย ไอ้ยาโก้ ไออาโก้ fuck you ไอ้ยาโก้กูต้องการอาร์เอสเอ้ย ต้องการแอดมิน โอ้ย เอ็กเซหกดาวแต่เสือกเป็นอาโก้ ไอ หัวแขว กูนึกว่าจะได้เอสมินสักตัวหนึ่งยังโอเคนี่ไม่ได้เลย อาโก้ออกหาพ่อเลย โอ้ยแล้ว แล้วมือมันตอนเนี้ยหมดอารมณ์เล่น เอ็ม ดี แล้วนะปั่น เอ็ม ดี เสร็จแล้วแรงปั่นเสร็จแล้วทุกอย่างปั่นเสร็จแล้วเออช่างมัน ไอ้เหี้ย พี่รีบผมขอโทษ ผมขอโทษ ผมทำผิดไปแล้ว อีเวนต์ยังเยอะนะแต่ว่า มันขี้เกียจแล้วอ่ะ ดู เฮียกูควรเศร้าไอ้ดีพี่นี่ทำไมเนี่ย แต่กูเศร้าแต่กูทำความสำเร็จไม่ได้ โอ้กูสัมโอทำไมเนี่ย โอ้ยพี่เล็กขอโทษ พี่เล็กผมขอโทษ ไม่ได้รู้ ผมขอโทษ ผมทำผิดไปแล้ว แม่งทำมาซับโลเลย <laughs> เออโอเค พอแค่นี้สรุปคือเกลือแดกจ้า พี่ลีผมขอโทษ พี่ลีผมขอโทษ ผมทำความผิดไม่ได้ เพราะบันไดมันเหี้ยอยู่แล้ว ไม่นะ อะไร ไม่นะแอดมิน ผมขอโทษ ผมทำผิดไปแล้ว โอ้ย ไอ้แว่น โอ้ ไอแบบนี้ยิ่งเกลือยิ่งแบบ โอ้ย กูกินชิงกูได้ตัวละครสักตัวแน่ๆเลยห้าดาวเนี่ย ไม่ดูทรงอะ เอ็ม ดี อี เอ็น เซิร์ฟหลักเกลือ ไร้เหตุผลอยู่แล้วไม่ต้องห่วง พี่ลิศเหรอหก rate ออกหกดาว แต่เสือกเป็นอาโก้หลุด rate ไอ้เวน โอ้ยกูระบายไปเลย โคตรระบายหน่อยเถอะ โอ้ยพี่เลยขอโทษผมขอโทษ ผมขอกราบตีนพี่แล้วกันนะ ผมขอเรียกเท้าพี่ก็ได้นะเออ เออจริงๆด้วยเนี่ย มันออกเลท โอ้ย ตาย ตายแล้ว กูทำไงดีวะเนี่ย อีเวนต์เยอะแต่ขี้เกียจเล่น ใช่ครับ <laughs> กูต้องมาปั่นใหม่อ่ะ <laughs> โอ้ย เอาไงดีวะเนี่ย ถ้าเล่นรอยชั้นอะต้องเล่นเป็นวัน ไอ้วันเนี้ย มันตอนกลางคืนมันจะแค่คืนแล้วไม่ไหวหรอก เออ อยู่ดูที่ว่าพี่ที่จะตอบว่าอะไรมาวะ จะให้ ไอ้เจ็ดเจ็ด ไอ้หมอนี่ก็ยิ่งชวนกูพาเล่นเกมชินอีกโอ้ เอาไงดีวะเนี่ย ทุกคนช่วยกันคิดหน่อยทุกคน ผมไม่รู้ละ เลทออกหกดาว แต่เสือกเป็นอาก็ ไอ้เย็ดเป็ด ผมไม่รู้จะทำไงกับไอ้พี่เลยดี หรือไม่ลงคลิปดีวะ เนี่ยก็ต้องลงอะไม่เขาเขาเขารอดูอยู่อะเออ ผมนั่งเครียดอยู่เนี่ย จะให้พี่อลิไปฟาร์มเหรอ พี่อลิก็เล่นชั้นร้อยไม่ได้ด้วย ใช่ไหมหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ชัวร์แต่ก็น่าจะใช่ อืม ส่วนกูเหรอ ultimate ชั้นร้อยทั่วไป หมด อืม ปัญหาคือขี้เกียจแรงบันดาลใจหมด เบื่อ เกลือ เกมที่เชี่ย ห้าโคโอ้ โอเค งั้นก็ขอโทษพี่ฤทธิ์กันพี่ฤทธิ์ผมขอโทษ ผมทำความจริงของพี่ไม่ได้ ผมขอโทษ โอ้ย เฮียกิวอุตส่าห์ไหว้พระมาอย่างดีโม่ไม่ออกให้กูเลย ไอ้ชั่ว โอ้ โอเค ขอบคุณมากครับสำหรับสำหรับใครที่กินเกลือเกมนี้นะ ก็อย่าลืม กินเรื่อยๆ อร่อยๆนะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมนะ ก็เป็นกำลังใจ พี่อลิสแล้วก็ผมด้วยหนึ่งคนนะฮะ ใครอยากให้เปิดบอกกูมา ก่อนที่กูจะลบเซิร์ฟนี้ <laughs> กูเริ่มไม่ไหวแล้ว กูอยากกลับบ้าน แต่กูก็อยู่บ้านไม่ใช่วะ ไอ้ชั่ว <laughs> โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> ชิวกันได้ครับคุณบายครับผม